วันนี้นะครับเราจะเอ่อมาดู A สาม หนึ่ง นะครับสำหรับไอ้พวกที่ชอบ ขิงดูถูกว่าวิ่งไม่ได้วิ่งไกลไม่ได้ มาดูนะครับรถเดิมๆนะครับ ใช่ไหมพี่ เดิมๆไหมรถ
สวัสดีครับ
<laughs> พี่คิดนะครับ พี่คิดนะครับ
สวัสดีครับใช่ รถคันนี้เป็น
ใช่
A สามสิบเอ็ด มี Turbo จี ที สี่สิบ แล้วก็หัวฉีดเอ่อทรง J กล้อง F-Con สองจุดหนึ่ง up
ครับ
แค่นี้อย่างเดียว
<laughs>
ก็ สี่ร้อย กว่าแรงมา
ใช่ครับ อ่าพี่บอกหน่อยขับใช้งานได้จริงไหมบอกหน่อยดิ
ใช่ปกติ
<laughs>
ก็เมื่อวานเพิ่งประกอบ แล้วก็วิ่ง
ใช่
สองร้อย กว่าแรงเอ่อกิโล ไม่มีปัญหาอะไรเลย
<laughs> โอ้พี่กรุงเทพมานี่สามร้อยโลนะ
ประมาณนั้นใช่ครับ
<laughs>
We'll do it somewhere else if you're going to film from inside the car. Not here because, dude, we've just had the car club banner out in front of everyone.
Why? That's fine.
No, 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 wait, wait. It's